นี่ไงล่ะ <laughs> กำเนิดเมนจีนา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสองมายังไงครับเนี่ย <laughs> กำเนิดเมนจีนา <laughs> กูอะไรอย่างชอบเลยวะ เฮ้ยเจอห้องแล้วไอ้ยายา เฮ้ยเราได้เลนบนว่ะเอ่อผมแบนอะไรดีวะผมควรต้องกลัวตัวอะไรครับตัวอะไรที่มันน่ากลัวสำหรับเคลโตเอ้ยแบนเลนเนกตันแล้ววะผมแบนอีลีเลียแล้วกันดีครับพี่เจมเลขไม่สวยเลยครับวันนี้วันนี้มาไม่ดีเลยครับผมวันนี้มามามาแย่ครับผมมาแย่อายาได้เล่นไปด้วยแล้วผมจะเปลี่ยน skin ward ยังเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะยังไม่สามารถเลือก skin ward ได้คือคือกูไม่มีสิทธิ์เลยเหรอวะต้องเลือกตัวก่อนเงี้ยเหรอ เจสวะมีใครแลก top ไหมกูเคลมันสู้เจสได้วะอ่าสู้เจสไม่ได้แน่เลยอ่ะแบบยับเลยอ่ะ
Wobble.
เฮ้ยน่าเล่นหมอไฟว่ะตัวง่ายๆอ่ะตัวมาตรฐานอ่ะแบบง่ายๆเลยทำไมคิดไม่ได้วะผมคิดว่าเกมนี้ผมใช้ Fleet Footwork น่าจะคุ้มกว่านะผมใช้เป็น Fleet Footwork แล้วกันนะครับโอเค let's go รับรอง work เฮ้ยผมมี main Pyke อยู่แล้วครับผมผมมี main Pyke อยู่แล้วสบายเกมนี้ยังไงก็ชนะหรือเปล่าวะโชว์กล้ามหน่อยพี่ ผมเบ่งโชว์ไปหนึ่งทีเบ่งกล้ามเหรอพี่เปล่าครับผมเบ่งขี้ชิวหน้าคนที่เจอบ่อยๆนี่น่าจะใช่แหละเจอบ่อยขนาดนี้กดดักหรือเปล่าอ๋อใช่กดดักคนนี้มันชอบกดดักผมจำได้ที่เหมือนประมาณว่าเราคุยอะไรกันสักอย่างเราที่แบบเราสู้ไม่ได้เพราะอะไรว่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็พิมพ์ออกมาบอกว่าไม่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 ที่พวกมึงแพ้กันเพราะว่ากู snipe อะไรนั่นน่ะมันเหมือนแบบมันมันแบบมาปั่นน่าจะใช่นะน่าจะใช่คนเดียวกันนะไปดิรออะไรอ่ะมี่มัน snipe นะเว้ย <laughs> ถ้ามัน snipe อย่างที่มันพูดจริงอะนะ ย่าได้แฟลตโคตรคุ้มโคตรคูลเอ้ยเชี่ยแล้วผมเอาอะไรมาวะเนี่ย <laughs> ว่าเอาสแกนมาทำอะไรโอ้ไม่มีใครปักปักวอร์ดหน่อยหรอโอ้ เอาสแกนมาทำอะไรเนี่ยนี่คือต่อให้หรอผมมัวแต่โม้อยู่อ่ะผมน่าจะกด double click มั้งไม่รู้ว่ะเฮ้ยแล้วกูเอาสแกนมาเพื่อผมบอกเลยว่านะผมว่าเลนล่างมียับผมเชื่อว่าเอมมี่ทำได้ครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้เชี่ยดุจังวะโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้โหขนาดนี้แล้วอ่ะลิเลียฆ่าไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นี่ไงล่ะ ชิต
Hello, motherfucker.
เฮ้ย คือผมแบบว่ากะว่าถ้ามันมานะผมจะโชว์เอาเพย์ด้วยการแบบว่าแปลงร่างอะไรเงี้ยแล้วก็บวกตุบตับตุบตับ อะไรอย่างนั้นน่ะ
Help me!
ไอ้เหี้ยมันเล่นดุจังวะ <laughs> อะไรของมันวะ <laughs> เมื่อกี้คีปมันดันไงแม่งเลยแบบมีเวลาว่างมันเลยว่างจัดเลยอ่ะขอโทษทีว่ะพี่ต้องรับคีปด้วยอ่ะขอโทษทีว่ะมันเป็นอุบัติเหตุ โอ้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 กูก็ชักรำคาญแล้วนะเจดผมสู้เจดได้ป่าวะถ้าผมเป็นร่างอ่ะ นี่ไง นี่ไงเอารถก่อนรถเป็นอะไรที่สำคัญมากเราห้ามพลาดสแกนสแกนนี่โหเฮียแม่ง control ward เลยเย็ดเม่มไม่มีวอร์ด อ่ะงงดิงงดิเจอนาสแกนวอร์ดเข้าไปอ่ะกูยังงงเลยเนี่ย ไม่นะเจสขอทีนึงเออเจ็บว่ะไม่เป็นไรผมมี fleet footwork มันถอยแล้ว อ๋อมันแรงจังวะอ่าอันนี้แล้วกันนี้เปลี่ยนเป็นนี่แล้วกัน โอ้โหเชี่ยเจสมันแรงจังวะตัวอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โห คือยุ่งด้วยไม่ได้เลยอ่ะโอ้ my god มันจะแรงอะไรขนาดนั้นอ๋อคีปกูโดนดันอีกแล้วอย่างเศร้ากำลังไปครับ เอาไหม โอ้ my god โอ้โห นิดเดียว
Gotcha, bitch. Thank you.
ไม่ได้ละได้แค่นี้ครับสุดๆละมากันกลางหน่อยจ้า ยังไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชม item key หลักของผมโอ้โหยาโอะสวยเอมี่ ไม่ผิดหวัง สวยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังครับ กำลังไปครับ เย้ย โอเคสวยครับสวยสวยก่อนอีกหกวิอะครับผมคงไม่ได้ไปนะเอาจริงอยากผลักคีบนอะคือตอนนี้มีเนียนผมมันไม่ได้แล้วอะ เฮ้ย ตัวผมมันกระโดดไกลจังวะ โอ้โหยาโอะ ไม่รอดโอ้แล้วมาตายตอนมังกรเกิดเนี่ยน่าจานน่าจะโดนลิฟต์กลางด้วยเนี่ยอืมเจสมันเลยได้บนเลยครับกำลังไป มาหน่อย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  สวยเอมี่โอ้ยแต่เสียป้อมกลางเว้ยเฮ้ยเลือกอะไรมันต้องเสียอะไรสักอย่างอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยแต่ยาโอมันฆ่าเจสได้ว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องถือว่าคุ้มอยู่นะลองดูได้ปะลองดูได้ปะ อ่ะงงงงดิพวกกูมาทำอะไรกันอ่ะเลล่างอ่ะพวก <laughs> กำเนิดเมนจีนา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสองมายังไงครับเนี่ยกูคือกูคือตำแหน่งที่อยู่เลนจริงเหรอวะทำไมรู้สึกเหมือนผมวิ่งเละเทะลูกตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับ สวยยาโอไม่ผิดหวังวะ สวยยาโอไม่ผิดหวังวะ <laughs> กำเนิดเมนจีนา <laughs> กูอะไรอย่างชอบเลยวะ skill ด่ามทับหัวมันมันกระโดดไกลเหรอผมเข้าใจว่ามันสามารถกระโดดได้สองรอบเว้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะกระโดดไกลขนาดนั้นปรับใหม่เหรอหรือว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วอะถ้าแปลงเป็นจีนามันจะกระโดดไกลขึ้นมั้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองอ้าวเมื่อกี้ลองไม่ทันครับไม่เป็นไรลองไม่ทันเท่าไหร่ดีเมื่อกี้ลานรถไม่ทันด้วย เจสอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันครับตอนแปลงร่างมันจะกระโดดเหยียบหัวไกลครับโอ้ เดี๋ยวผมจะเลี้ยง skill ให้มันพอดีแล้วกัน เย้เคไม่โดนมันถอยเลยมันถอยยาวเลย สวยงามสวยงาม มานี่กูรับเอง มานี่มาเพชรโดนละ มาเดมาเดมาเดโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยใครโดนอ่ะ เชี่ยเลี้ยวสู้ทีตาหน้าไม่ได้ โอ้โห โอ้โหกระโดดกระโดดยับเลย โอ้ฆ่ายากแท้วะไปฆ่ามันนี่ฟาร์มคีบแล้วกันนะ มังกรยี่สิบห้าวีครับถอยก่อน มันเอามังกรมันเคลียร์ buff กันดีจะตายเฮียมึงก็ประมาทเกินแล้วบอกอยู่มังกรมังกรมังกรนะโถเอ้ย ตะโลแล้วเอาหน่อยดิ เออ เออ เออโอ้ผม fail ว่ะผมไม่เผลอตีเชี่ยกด auto ตียาวเลยยาวเลยยาวเลยเพื่อน เคยมีคนบอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่ถูกลืมใช่ครับมันแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาแล้วมัน comeback มาแล้วครับผม เฮ้ยเราโดนอินทีเหมือนกันเหรอเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห คืออะไรอะแลกอินทีหรอ อะไรวะเนี่ย ความคุ้มอยู่ตรงไหนเนี่ย What the fuck พี่เจมไหวไหมเหมือนจะแย่ครับ ไม่รู้เกมนี้จะชนะหรือเปล่าเนี่ย ต้องผลักอินทีล่างออกไปก่อนวะเนี่ยผลักกันไอ้กันดั้มเนี่ยออกไปก่อนครับกำลังไปครับ ล่างดันลึกขนาดนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ มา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  เอาไปเอมมี่โอ้ my god โอเคพี่เจมส์สู้ๆนะขอให้ชนะขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมผลักห้า combo โอให้ดูหน่อยครับผมจะลองดูนะไอ้ combo นั้นนะครับเขาเรียกว่า combo ในฝันเลยปะเนี่ย เชี่ยเชี่ยกระโดดไกลเกิน ตีบ้าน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 เดี๋ยวนะเราโดนล้าบาลอนเหรอ What the fuck เอ็นไม่ได้ด้วยเราโดนล้าบาลอนเหรอโอ้โห โอเค จี จี อะไรวะมันเป็นอะไรวะยุยก็เอสนะครับเอสโดยจีนาครับ ฮะ อ้าวเมื่อกี้เราแพ้เหรอผมนึกว่าทีมนู้นกดยอม เนี่ยผมแพ้แบบไม่รู้ตัวจริงว่ะเนี่ยพอผมออกมาเฮ้ยทำไมผมไม่ได้มองแมปเลยเว้ยมัวแต่ขี้โม้อยู่ กูได้เอสเพื่ออะไรในเมื่อมันก็แพ้อยู่ดีวันนี้น่าจะฟอร์มไม่มาครับพอก่อนแล้วกัน
No! Shabanova, Vimaga.